สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอิสาณเล่าข่าวนะคะ วันนี้พบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ ดิฉันนางสาวตรีธันทิพย์ลิ้มเจริญค่ะ
Good morning, everyone, and I am Korowi Markabi.
ค่ะ วันนี้เราได้รวบรวมข่าวสารโครงการกิจกรรมต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังผ่านรายการอิสาณเล่าข่าวนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนและทีมงานประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
Welcome again today to our online Isan online news. We're here today. We are going to talk about different activities with different projects. So we gathered all the news from the previous week, and today we are going to talk about it. And please kindly follow us, press like and share, encouraging us, and please watch the news. Thank you so much.
ค่ะ ข่าวแรกนะคะจะเป็นในเรื่องของการให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบวาตภัยค่ะ
So the next coming up, the first news today for today is going to be about providing assistance to the people who affected by the storms.
วันที่ 20 มิถุนายน 2565 นายสุพจน์ สวัสดิ์พุทธา นายกเทศมนตรีตำบลอิสาณ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านสาธารณภัย วาตภัย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลอิสาณ ท้องถิ่นอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ปลัดอำเภอเมืองประจำตำบลอิสาณ กำนันตำบลอิสาณ ผู้นำชุมชน และผู้แทนประชาคม ร่วมหารือและสรุปผลการช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบวาตภัย สืบเนื่องจากฝนตกหนัก ลมพายุกระโชกแรง เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทำให้บ้านเรือนของประชาชนเสียหาย เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่งานเทศกิจ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าตรวจสอบพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากวาตภัยครั้งนี้จำนวน 4 ราย ได้แก่บ้านเลขที่ 81 หมู่ 2 บ้านเลขที่ 5 หมู่ 6 บ้านเลขที่ 311 หมู่ 2 และบ้านเลขที่ 287 หมู่ 14 นายสุพจน์ สวัสดิ์พุทธา นายกเทศมนตรีตำบลอิสาณ ได้มอบหมายเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลตำบลอิสาณ เข้าตรวจสอบและประเมินมูลค่าความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนทั้ง 4 หลังคาเรือน มูลค่าความเสียหายกว่า 20,000 บาท ทั้งนี้มติในที่ประชุมเห็นควรช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนโดยเร่งด่วนค่ะ
On June 20, 2022, Mr. Supot Swatpusa, Mayor of Isan Subdistrict, chaired the meeting of commits to assist victims in disaster Windstorm, together with chiefs of government division of Isan Subdistrict Municipality, Muang Buriram District, Isan Subdistrict Clerk, Isan Subdistrict Common, community leaders and community representatives attended to discuss and summarize the results of helping four families affected by the storm of Siputsa at Siputsa Meeting Room, Isan Subdistrict, Muang District, Muang Province, Buriram Province, due to the heavy rain gust of wind last May causing damage to people's homes. Mr. Supot Pusa, Mayor of Isan Subdistrict, assigned a subdivision of disaster prevention and mitigation staff together with subdivision of law enforcement and the staff from Division of Public Health and Environment went to inspect the place, which found that there were four houses damaged by storm, including house number 81, village number 2, house number 5, village number 6, house number 311, village number 2, and house number 287, village number 14. Mr. Supot Pusa has assigned technicians to inspect it and assist it the damage of all four people's houses with a total damage value of more than 20,000 baht. The resolution in the meeting agreed to help and heal people immediately.
ค่ะก็ดูแลช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ เทศบาลตำบลอิสาณไม่ทอดทิ้งประชาชนค่ะ เรามาดูในส่วนของข่าวที่ 2 จะเป็นการประกวดชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ประจำปี 2565 โดยชุมชนบ้านโคกหัวช้างหมู่ที่ 3 ค่ะ
So we are going to the next news, which is going to be about the Waste Free Community Contest.
วันที่ 21 มิถุนายน 2565 นายสุพจน์ สวัสดิ์พุษา นายกเทศมนตรีตำบลอิสาณ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับนางรัชนีบุราณสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านโคกหัวช้าง ตำบลอิสาณ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ และผู้นำชุมชน นำเสนอผลงานการประกวดโครงการชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ประจำปี 2565 ต่อคณะกรรมการตัดสินการประกวดโครงการชุมชนปลอดขยะระดับประเทศ ผ่านรูปแบบออนไลน์ระบบ Zoom Meeting เพื่อพิจารณาคัดเลือกเทศบาลที่ผ่านเข้ารอบระดับภาค โดยจัดณศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลอิสาณ เทศบาลตำบลอิสาณ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งผลจากการพิจารณาของคณะกรรมการตัดสินการประกวดโครงการชุมชนปลอดขยะ Zero Waste เทศบาลตำบลอิสาณก็ได้ผ่านเข้ารอบระดับภาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมการเพื่อที่จะนำเสนอผลงานเพื่อผ่านเข้ารอบระดับประเทศต่อไปค่ะ
On June 21st, 2022, Mr. Supot Pusa, Mayor of Isan Subdistrict, assigned the Division of Public Health and Environment of Isan Subdistrict Municipality Officer together with Mrs. Rachani Boransuk, the village handman of Kwa Chang, Isan Subdistrict, Muang Buriram District, Buriram Province, and community leaders presented the results of the 2022 Zero Waste Community Project contest to the judging committee of the National Waste Free Community Project through online format Zoom meeting system to consider the selection for the next national final at the Digital Community Center in Isan Subdistrict, Isan Subdistrict Municipality, Isan Subdistrict, Muang District, Buriram Province, which results from the consideration of the judging committee of Zero Waste Community Project Contest. Isan Subdistrict Municipality has passed the final at the religion level already. At the present, we are preparing to present our project to qualify for the next national round later.
ค่ะและนี่ก็คือความเข้มแข็งของผู้นำชุมชนและประชาชนที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมใจกันทุกภาคส่วนโดยเทศบาลตำบลอิสาณค่ะและเราก็ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ในส่วนของข่าวที่ 3 นะคะจะเป็นในเรื่องของเหตุเพลิงไหม้วัดบัวบูรประชาสรรค์ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
For the next coming up news, which is the third news, which is about fire in Wat Sala Buabun Rachasan Temple.
วันที่ 26 มิถุนายน 2565 เวลา 3:20 นาทีเทศบาลตำบลอิสาณได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์รับแจ้งเหตุ 1669 โรงพยาบาลบุรีรัมย์ว่ามีเหตุเพลิงไหม้และลุกลามศาลาวัดบัวบูรประชาสรรค์ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ นายสุพจน์ สวัสดิ์พุษา นายกเทศมนตรีตำบลอิสาณได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลอิสาณนำรถบรรทุกน้ำจำนวน 2 คันพร้อมกำลังพลเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลอิสาณออกสนับสนุนและร่วมระงับเหตุเพลิงไหม้เบื้องต้นเวลา 5:49 นาทีนั้นสามารถระงับเหตุไฟไหม้ลุกลามได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
On June 26th, 2022 at 3:20 a.m., Isan Subdistrict Municipality get notified from emergency call center 1669 Buriram Hospital there was a fire at Buabun Prachasan Temple Hall, Nong Tat Subdistrict, Muang District, Buriram Province. Mr. Supot Pusa, Mayor of Isan Subdistrict, has ordered the Subdivision of Disaster Prevention and Mitigation staff of Isan Subdistrict Municipality to support two water trucks and suppress the fire immediately. Entirely at 5:49 a.m., the fire was successfully suppressed.
ค่ะด้วยความร่วมมือจากหลาย ๆ ภาคส่วน ความสามัคคีกันก็สามารถทำให้สามารถระงับเหตุเพลิงไหม้ได้ทันเวลา และโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ เรามาดูในส่วนของข่าวที่2นะคะจะเป็นการจัดระเบียบนะคะถนนหนทางนะคะ และการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยของงานเทศกิจ เทศบาลตำบลอิสาณค่ะ
Fortunately, nobody was got injured, and at the end, the fire got shut down and everybody got the jumped up. Right now, the third news is going to be about road organization and haul stocks and shops.
นายสุพจน์ สวัสดิ์พุษานายกเทศมนตรีตำบลอิสาณได้มอบหมายงานเทศกิจออกจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยในเขต พื้นที่ตำบลอิสาณบริเวณถนนเส้นบุรีรัมย์ประโคนชัยอยู่เป็นประจำเพื่อให้การตั้งวางแผงจำหน่ายสินค้าไม่กีดขวางการจราจรและเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน
Mr. Supot Pusa, Mayor of Isan Subdistrict, has assigned to Subdivision of Law Enforcement of Isan Subdistrict organized stalls around Buriram Prakhon Chai Road in order to set up the stalls to sell products without obstructing traffic.
ค่ะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้จะเป็นในเรื่องของ การห้ามจอดบริเวณทางเข้าบิ๊กซีบุรีรัมย์ค่ะ เนื่องจากมีรถเล่แผงลอยจำหน่ายสินค้า อาหารและผลไม้ก่อนถึงทางเข้าบิ๊กซีบุรีรัมย์นะคะ จนไปถึงด้านหน้าบิ๊กซีมีลูกค้าจำนวนมากจอดรถซื้อสินค้าและมีการจอดรถซ้อนคัน จนเป็นเหตุให้รถติดกีดขวางการจราจร บดบังวิสัยทัศน์ในการมองเห็นเสี่ยงต่ออุบัติเหตุในการสัญจรไปมาของประชาชนนะคะ อาจทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ยังไงก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ การจอดรถบริเวณทางเข้าบิ๊กซีบุรีรัมย์ด้วยนะคะ ก็ขอความร่วมมือจากร้านจำหน่ายสินค้าด้วยนะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชมสกู๊ปการจัดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลอิสาณและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ1นะคะ วันนี้น้องๆนะคะก็ได้เรียนว่ายน้ำกันด้วยนะคะ
Today we are going to take you to see about the video clips, a video about course teaching swimming for the kids with helping of Child Center Development and Tesaban Isan Kindergarten 1. Let's go to take a look.
นายสุพจน์ สวัสดิ์พุษานายกเทศมนตรีตำบลอิสาณได้มอบหมายคณะครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ1และ2จัดกิจกรรมการเรียนว่ายน้ำให้เด็กได้เรียนว่ายน้ำทุกๆสัปดาห์เพื่อที่เด็กจะได้ฝึกทักษะการทรงตัวการลอยตัวในน้ำคุ้นเคยกับน้ำซึ่งการว่ายน้ำนั้นจะช่วยกระตุ้นให้เด็กๆมีประสาทสัมผัสที่ไวขึ้นช่วยพัฒนาสมองสติปัญญาไหวพริบอารมณ์และสามารถช่วยเหลือตนเองเวลาอยู่ในน้ำได้อีกด้วยค่ะ
หลักการสอนในการสอนว่ายน้ำของเราก็คือเราจะสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1นะครับเราจะสอนตั้งแต่เด็กที่กลัวน้ำจนกระทั่ง สามารถปฏิบัติตามวิธีการของหลักการการสอนว่ายน้ำได้ก็คือว่ายน้ำได้และเอาชีวิตรอดเป็น ส่วนเด็กที่ว่ายน้ำไม่ได้หรือเด็กที่กลัวน้ำเราจะมีวิธีการสอนตั้งแต่สอนอยู่บนบกแล้วก็ถึงเข้ามาในสระแล้วถึงจะให้ลงน้ำตามขั้นตอนของการสอน และส่วนเด็กที่สามารถ ลงน้ำได้โดยที่ไม่กลัวน้ำเราก็จะมีวิธีการสอนอีกแบบหนึ่งก็คือสอนไปในรูปแบบของการว่ายน้ำเลย แล้วก็การเอาชีวิตรอดเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเด็กที่ยังกลัวแล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรงเราก็จะมีวิธีการสอนอีกแบบหนึ่งก็คือเราอาจจะใช้ในเรื่องของวารีบำบัดมาช่วยในการกล้ามเนื้อในการช่วยกล้ามเนื้อของเด็กที่ไม่แข็งแรงด้วยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะสามารถช่วยให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการ ในเรื่องของกล้ามเนื้อได้ด้วย แล้วก็บวกกับการเรียนว่ายน้ำแล้วก็เอาชีวิตรอดได้ด้วยครับผม อายุที่สอนก็ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นอนุบาล 3 คือตั้งแต่ 3 ปี 4 ปี แล้วก็ 5 ปีครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเด็กจะแบ่งออกเป็นกลุ่มนะครับ ก็คือจะมี 1 กลุ่มที่ มีพัฒนาการช้านะครับ แล้วก็ จะมีวิธีการจัดรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือผลสัมฤทธิ์ก็คือสามารถกล้ามเนื้อของเขาจะแข็งแรงขึ้น ส่วนระดับต่อมาก็คือเด็กที่สามารถพัฒนาได้เร็วแล้วเราก็มีการส่งเสริมให้สามารถเรียนรู้ในเรื่องของการว่ายน้ำในท่าหลักก็คือในส่วนของท่าฟรีสไตล์นะครับ แล้วก็ท่ากรรเชียงนะครับ อาจจะรวมไปถึงท่ากบและผีเสื้อด้วยในลักษณะต่อไปครับ
เด็กๆวันนี้มาเรียนวิชาอะไรคะ
ชาว่ายน้ำสนุก
สนุกไหมคะ Are you have fun?
Yes, yes, yes.
โอเค เด็กๆกลัวน้ำไหมคะ
ไม่
คุณครูใจดีไหม
ใจดี
วันนี้เรียนกับคุณครูอะไรคะ
ครูแฮกับครูนาย
โอเค
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วเห็นเด็กๆเรียนว่ายน้ำแบบนี้เราก็อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยเรียนว่ายน้ำแบบนี้มาก่อนเลย ก็แอบอิจฉาเด็กๆเหมือนกันนะคะ
Yes, they were so cute. I've never been to that kind of moments. We have never been taught about how to swim when I was kid like them. So I wish if I have the opportunity to swim again like the kids. And don't worry, we are going to take you to see another videos about the second school, kindergarten school of Isan Sub-District Municipality, which is the second one for the next week.
ค่ะสำหรับโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลอิสาณ และโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอิสาณ 2 นะคะ ก็ได้มีจัดการเรียนการสอนว่ายน้ำทุกๆ สัปดาห์เช่นกันค่ะ ในโอกาสหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมณสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูข่าวต่อไปนะคะ จะเป็นข่าวของหายได้คืนนะคะ บอกเทศบาลตำบลอิสาณ เทศบาลตำบลอิสาณช่วยได้ เรามาดูกันว่าอะไรหายและหายที่ไหนค่ะ
Okay, for right now we are moving for the last news. It's about if you get your things lost, don't worry, we will refund it to you. We will help you as a community, and we are going to unite our staff employee to help you to find your lost stuff. Yes.
วันที่ 23 มิถุนายน 2565 ชุดปฏิบัติการค้นหาใต้น้ำ เทศบาลตำบลอิสาณได้รับแจ้งเหตุ อุปกรณ์ทางการเกษตรประชาชนหล่นหาย และจมน้ำบริเวณคูคลองบ้านโคกใหญ่ หมู่ที่ 2 ตำบลอิสาณ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เทศบาลตำบลอิสาณ นายสุพจน์ สวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรีตำบลอิสาณ ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการค้นหาใต้น้ำเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่งานกู้ชีพ ออกค้นหาอุปกรณ์ทางการเกษตรดังกล่าว จากการค้นหาต่อเนื่อง 2 วัน ล่าสุดก็ได้พบอุปกรณ์ทางการเกษตรที่หล่นหายและได้นำส่งคืนประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
On June 23rd, 2022, the search and rescue operation of Isan Subdistrict Municipality get notified that people's agriculture equipment is lost and drawing in canal beside Kok Yai Temple of Ban Kok Yai Village Number 2, Isan Subdistrict, Muang District, Buriram Province. Isan Subdistrict Municipality, Mr. Supot Pusa, Mayor of Isan Subdistrict, assigned to the Underwater Search and Rescue Operation, Disaster Prevention and Mitigation and Rescue Team to search for the agriculture equipment at canal at Ban Kok Yai Village Number 2. After 2 days of searching, the missing agriculture equipment has been found and has been returned to the owner.
ค่ะก็นึกว่าอะไรหายที่แท้ก็เป็นล้อรถไถนั่นเองนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นไฮไลท์นะคะโครงการกิจกรรมต่างๆของเทศบาลตำบลอิสาณที่เราได้รวบรวมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะในกิจกรรมโครงการของเทศบาลตำบลอิสาณท่านสามารถเข้าไปดูไปชมนะคะการดำเนินงานของเทศบาลตำบลอิสาณผ่านเพจ Facebook ชื่อเทศบาลตำบลอิสาณหรือไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเทศบาลตำบลอิสาณ www.isan.go.th ได้นะคะและเช่นเคยค่ะท่านสามารถให้กำลังใจเราสองคนโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะข่าวอิสาณเล่าข่าวนะคะและทีมงานประชาสัมพันธ์ในวันนี้ด้วยค่ะ
Eventually, in the end of our news for today, thank you so much for watching our live streaming videos of Isan Subdistrict Municipality Facebook page. And kindly please like and share, and don't forget to subscribe and follow us on Facebook of Isan Subdistrict Municipality page on Facebook. And we are so glad to inform you all the informations about the previous week news, and we hope you enjoyed watching us for today. Thank you so much and see you next time.
ค่ะช่วงนี้ฝนตกพายุกระโชกแรงเป็นประจำบ่อยๆอยู่บ่อยๆนะคะยังไงก็ ใช้รถใช้ถนนอย่างความระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนและทีมงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลอิสาณก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ด้วยความขอบคุณจากเทศบาลตำบลอิสาณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ